สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ วันนี้พามาที่เมืองเว้ครับ ไอ้ที่เห็นเนี่ยเป็นลายๆเนี่ยไม่ใช่ใครเขียน เลอะเทอะที่ไหน แต่เป็นหลังคาร้าน DMZ Bar นะครับ DMZ Bar and Restaurant นะครับ เป็น ร้านใหญ่นะครับของเมืองนี้ แล้วก็เป็นแหล่งชุมนุมของพวก นักท่องเที่ยว backpacker แล้วก็คนเวียดที่จะมาดูบอลนะครับ วันไหนที่มีบอลเนี่ยที่นี่คึกคักมากเวลากลางคืน นี่เป็นช่วงกลางวันบ่ายๆครับ เห็นกันว่าแดดจ้า ก็สวยไปอีกแบบครับ ผมแวะเข้ามานั่งทาน แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ตรงนี้เป็นมุมตรงนี้กลางคืนนี้จะแน่นเลยนะครับ แล้วก็จะมี สามล้อมีแท็กซี่มารอนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด ตรงนี้เป็นหัวถนนฟาร์มหูเหลานะครับ ชื่อเดียวกับย่านเกสต์เฮาส์ที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อย่างงงนะครับ ชื่อมันจะซ้ำกัน นี่เป็นเมนูของร้าน DMZ Bar นะฮะหรือเรียก DMZ ก็ได้แบบไทยๆนะ และที่ร้านเนี่ยจุดเด่นเนี่ยครับดูที่ข้างเสานี่ครับ <laughs> ข้างฝา เขาจะเขียนกันเต็มไปหมดนะ ชื่อคนนู้นคนนี้นะฮะ ชื่อ ร้านชื่ออะไรต่ออะไร มีคือใครอยากเขียนอะไรก็เขียนลงไปบรรยายต่างๆลงไปครับ เต็มไปหมดนะครับ แม้แต่เพดานก็มีการเขียนเต็มไม่เว้นนะครับ นี่เขียนว่าอะไรนะใหม่อิวมินนะครับ ใหม่รักมินนะฮะเป็นภาษาเวียดนามอิวแปลว่ารักครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ